อานุภาพ เหรียญครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใครมีอยู่โชคดีมากพกติดตัวไว้ป้องกันสิ่งลี้ลับช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อิมินา Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ เหรียญพญาครุฑปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่กล่าวกันว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใดก็สามารถเป็นสิ่งที่ขลังและเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นี้หากแม้นว่ามีเหรียญครุฑปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ปู่ย่าตายายเก็บรักษาไว้ก็อย่าหลงลืมตัวนึกว่าเป็นเหรียญห้าเอาไปใช้จ่ายในตลาดกันนะคะ หากกล่าวถึงครุฑถึงแม้เป็นสัตว์หิมพานต์แต่ก็ไม่ใช่สัตว์สามัญธรรมดาเพราะพญาครุฑกล่าวกันว่า เป็นสัตว์กึ่งเทพเรียกว่าเทพเดรัจฉานซึ่งมีอำนาจจะเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้า เป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่งในเมืองไทยเรานับถือกันว่าพระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือนสมมุติเทพเป็นองค์นารายณ์อวตารจึงมีการใช้ธงรูปครุฑ และมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นรูปครุฑได้จากเอกสารต่างๆทางราชการ และนับว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์ หากราชการผู้ใดมีความสุจริตจงรักภักดีต่อแผ่นดินองค์พระมหากษัตริย์และหน้าที่ของตนองค์พระยาครุฑก็จะส่งพลังปกป้องให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อว่า หากที่ใดมีอาถรรพ์แรงท่านให้นำเอาตราครุฑไปติด จะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายไปในที่สุดตราครุฑล้างอาถรรพ์ได้จึงเป็นที่เชื่อถือกันมาตลอดและได้รับความเคารพบูชาว่าเป็นของสูงเหมือนหนึ่งตัวแทนแห่งองค์พระประมุขผู้ใดมีสัญลักษณ์ครุฑรูปครุฑบูชาไว้ย่อมได้อานิสงส์มากหาที่ความเจริญแก่ตัวเองและครอบครัวเป็นต้น ดังนี้แล้วครุฑจึงเป็นของสูงที่เราควรรู้ควรบูชาอย่างหนึ่งคนโบราณมีความเชื่อสืบกันมาว่าครุฑนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองมหาอำนาจ อย่างเด็กผู้ใดเกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑท่านว่าคนนั้นจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิดภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต สมเด็จเจ้าแตงโม พระสังฆราชพระองค์หนึ่ง ท่านก็มีลักษณะปากดังครุฑปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญาดีและได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชในที่สุด เรื่องครุฑนี้โบราณจึงเชื่อกันมาก แม้เครื่องรางที่เกี่ยวกับครุฑก็เป็นเครื่องรางที่มีความหมายมีอานุภาพโดดเด่นหลายประการ ดังจะได้กล่าวให้ท่านได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ บรรดาพรานป่าจะไม่นิยมแขวนพระเข้าป่า เพราะเชื่อว่าพระเครื่องมีคุณทางเมตตาหรือแคล้วคลาด หากแขวนพระเข้าป่าจะไม่ได้เจอสัตว์ป่าเลย จะแคล้วคลาดไปหมด ด้วยเหตุนั้นพรานป่าจึงไม่นิยมคล้องพระเครื่องเข้าไปในป่า พรานสุขเล่าว่าจะพกถุงพลาสติกใสซึ่งข้างในบรรจุด้วย ยาสูบขี้โยใบตองอ่อนตากแห้ง เปลือกมะขามไว้บดมะขามยาสูบ และมีสิ่งหนึ่งที่พรานสุขใช้เป็นเครื่องรางพกติดตัวเข้าป่า โดยเก็บไว้ในซองยาสูบของแก นั่นคือเหรียญบาทพญาครุฑ เป็นเหรียญที่แกพกเข้าป่าเป็นประจำ การเข้าป่าและพักค้างคืนในป่านั้น พรานสุขบอกว่าเต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับตามคำเล่าขานของพรานป่าและคนตัดไม้จากปากต่อปากของพรานป่า ว่าหากจะนอนในป่าไม่ว่าบริเวณใดก็ตาม ให้ตอกตราครุฑโดยตรอกในด้านที่เป็นตราครุฑตอกไว้เหนือบริเวณที่เราจะนอน ตอกเสร็จแล้วเก็บเหรียญพกไว้เหมือนเดิม เช่นเดียวกับพรานสุข ในค่ำคืนแห่งการเผชิญกับผีป่านางไม้ พรานสุขเองได้ขูดเปลือกโค่นไม้ใหญ่ ขูดให้เรียบ แล้วตอกตราครุฑประทับติดไว้เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ ตามคำพรานป่าและคนตัดไม้บอก และก็ได้ผลเป็นที่ปรากฏชัดแจ้ง จากเผชิญกับผีป่านางไม้ เหรียญบาทพญาครุฑจึงเป็นเครื่องรางที่ผู้เดินป่า พรานไพร คนตัดไม้ พกติดเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ แค่เหรียญบาทตราครุฑเท่านั้นไม่ต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแต่อย่างใด อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผู้เฒ่าท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านเคยตัดไม้และล่องไม้ไปตามแม่น้ำปิง ในบางท่อนไม่ยอมไหลไปตามกระแสน้ำ บางท่อนนิ่งลักษณะคล้ายการไหลวนน้ำ ผู้เฒ่านี้จึงเอาเหรียญบาทตราครุฑตอกลงไปที่หัวไม้ท่อนนั้น ปรากฏว่าไม้ท่อนนั้นพลิกตัวหมุนกลิ้งไปมาอย่างน่าแปลกประหลาด ก่อนที่จะไหลตามกระแสน้ำ เช่นเดียวกับหมอผีบางท่าน หากตรวจพบว่า มีสัมภเวสีเข้ามาสิงอยู่ในเสาบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นปกติสุข หมอผีก็จะตอกเหรียญตราครุฑให้จมหายไปในเนื้อไม้ ทั้งเหรียญ เป็นการสะกดภูตผีให้อยู่ในภพในภูมิ ไม่ให้ออกมารบกวนใคร และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหรียญบาทตราพญาครุฑในส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลี้ลับจากแนวป่าดิบ หรือจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน อยู่อีกมากมาย แล้วแต่นักนิยมป่า หรือท่านใดจะได้พบเจอ เหรียญบาทตราพญาครุฑจึงนับว่าเป็นวัตถุที่มีความขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมากมายนัก พญาครุฑเป็นเครื่องหมายแห่งสิทธิอำนาจและความเป็นมงคล ครุฑนั้นเป็นเครื่องหมายของทางราชการอยู่แล้ว เอกสารทางราชการฉบับใดๆก็ล้วนต้องมีเครื่องหมายพญาครุฑประทับอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องสำคัญ เป็นตราแผ่นดิน เป็นตราเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เชื่อว่าหากข้าราชการผู้ใดให้ความเคารพนับถือในองค์พระยาครุฑและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเองข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุขความเจริญทั้งในชีวิต และหน้าที่การงานสืบไป คุณไสยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เพราะเครื่องหมายของพญาครุฑนี้สำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาจะไม่ข้ามไม่เหยียบย่ำ ไม่นำไว้ที่ปลายเท้าเลย เพราะเป็นของสูงของศักดิ์สิทธิ์หากเคารพนับถือให้ดี อำนาจพญาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการจะคุ้มครองผู้นั้น ไม่ให้มีวันอับจน แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อถือเท่าใดนัก เรื่องพญาครุฑจึงดูล้าสมัยไปเสีย ไม่เหมือนในสมัยก่อน ที่ไหนว่ากันว่ามีผีแรง ผีเฮี้ยน เอาตราพญาครุฑไปติดไว้ ความอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนั้นก็จะหายไปในทันทีสิทธิอำนาจพระยาครุฑกายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเหมือนว่าเป็นอมตะนั้น นับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นคว้าและสอหาที่มาแห่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึงแปดประการ โดยยึดเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจทั้งปวงไม่กล้าเข้าใกล้ สาม เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน สี่ ปกป้องคุ้มครองปกป้องภัยเป็นคงกระพัน ห้า เป็นเมตตามหานิยม หก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ เจ็ด ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ แปด สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัด งูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พระยาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพญาครุฑจึงมีมากกว่านี้อีกมากมาย แล้วแต่หากท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวทพุทธาคม มีทั้งให้อย่างครุฑให้ผลดีในทางคงกระพันชาตรี มีณพญาครุฑใช้ลงตบหน้าผากเพื่อเป็นคงกระพันชาตรี กันเขี้ยวงาอสรพิษได้ทั้งณพระยาครุฑนี้ เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวผู้ใดแล้ว ยังสามารถทรหดอดทน เดินทางไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอด และเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพระยาครุฑ ซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้ งูพิษรวมไปถึงตะขาบแมงป่อง และสัตว์ร้ายต่างๆทั้งหลายจะหลบหนีไปโดยสิ้น ก่อนว่าพระคาถานี้ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อนขึ้นต้นด้วยนะโมสามจบ แล้วท่องพระคาถานี้ออกเดินทางตั้งสติส่งจิตไปถึงพญาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุด รุด แล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหา สาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ